มีลูกเธอ มีลูกฉัน และมีลูกใหม่ มีลูกด้วยกัน มีลูกเธอ มีลูกฉัน มีลูกเรา สามประเภทเลย จะแบ่งทรัพย์อย่างไร มีค่ะ มีค่ะ สมมตินายกเป็นพ่อหม้ายลูกติด จดทะเบียนสมรสกับนางขอเป็นแม่หม้ายลูกติด แล้วมีลูกใหม่ ลูกของแต่ละคน ลูกติดของแต่ละคนเป็นทายาทของคนนั้น สมมติลูกติดของสามีก็เป็นทายาทของสามี ลูกติดของภรรยาก็เป็นทายาทของภรรยา รับทรัพย์ของภรรยา แต่ลูกใหม่ที่เกิดขึ้น รับทรัพย์ทั้งพ่อทั้งแม่ เป็นทายาทของทั้งพ่อทั้งแม่เลย ทีนี้ในกรณีถ้านายกไปจากโลกนี้ก่อน นางขอก็ตั้งผู้จัดการมรดกใช่ไหม ลูกติดของนายกก็ต้องดู นางขอก็ต้องดูว่าลูกติดของนายกนั้นเกิดจากอดีตภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันหรือไม่ ถ้าเป็นลูกที่เกิดจากอดีตภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันและหย่ากันมา ลูกติดของนายกก็ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ถ้าอดีตภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรส ลูกติดของนายกต้องไปดูก่อนว่านายกรับรองบุตรหรือเปล่า ถ้านายกไม่รับรองบุตรเราอาจจะโต้แย้งได้ ว่าเราไม่แบ่งทรัพย์ให้แต่ก็ไม่ตัดสิทธิ์เขา เขาก็สามารถที่ไปยื่นฟ้องต่อศาลได้ว่าเขาเป็นลูกโดยพฤติกรรม โดยพฤตินัย แบบนั้นค่ะ เขาก็ต้องมาแบ่งทรัพย์ได้อยู่ดี กรณีไม่มีลูกเรา เดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่าง ในกรณีที่ไปจดทะเบียนกับพ่อหม้ายลูกติดแต่เราไม่มีลูก ใช่ไหม เพราะฉะนั้นกรณีลูกติดของผู้ชาย ผู้หญิงถ้าเกิดนางขออยู่เนี่ย นางขอจะต้องเช็คก่อน ว่าลูกติดของผู้ชายนั้นหนึ่งถูกต้องตามกฎหมายไหม เกิดจากอดีตภรรยาที่จดทะเบียนสมรสหรือเปล่า ถ้าเกิดจากอดีตภรรยาที่จดทะเบียนสมรส ลูกชอบด้วยกฎหมายแน่นอน แบ่งทรัพย์ตามหลักที่อาจารย์แนะนำ แต่ถ้าลูกติดกับภรรยาอดีตภรรยาเก่าที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส ต้องดูว่าเขารับรองบุตรหรือเปล่า มีเอกสารรับรองบุตรหรือไม่ เราก็ค่อยแบ่ง แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีเลย ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับอดีตภรรยา แล้วก็ไม่ได้รับรองบุตร เขาก็เป็นลูกโดยพฤติกรรม ถ้าเราไม่แบ่งเขา